ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีเป็นสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ นี่ก็จะมีเป็นไอไลน์นะคะ @qxj8181g นะ Facebook นะคะชื่อ Beau_ shop ค่ะ แล้วก็ IG Beau_shopkpop นะคะ ประมาณนี้เลย ค่าส่งนะคะลบ30นะคะ ems 60นะคะ มีเก็บปลายทางด้วยนะ อันนี้ก็จะเพิ่ม 20 บาทค่ะ แล้วก็รับโอนธนาคารนะคะ เป็นกสิกร แล้วก็ wallet รับตุ้มเติมด้วยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นชื่อ IG นะคะ ชื่อ Beau_shopkpop เนาะ ฝาก follow IG ด้วยนะคะ จะลงรูปสินค้าใหม่พร้อมราคาประมาณนี้เลย หรือจะเป็นรูปคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้เลยนะ จะมีบอกราคาไว้แล้วนะคะ นี่นะสำหรับคนที่ดูในคลิปไม่ชัดเจนนะคะ สามารถดูใน IG ได้เลยนะคะ พวกนี้นะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้แจกเป็นตัวกล่องสุ่มนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ว่าในคลิปนี้นะคะ ใครจะได้นะ นี่นะคะ คนที่ได้นะคะ ชื่อ channel ตามนี้เลยนะคะ มารับของนะคะ ได้ตามไอไลน์ของทางร้านเลยนะคะ นี่นะ แคปชื่อบัญชีช่องมานะคะ แล้วก็แคปคอมเมนต์นี้มาเลยนะคะ สามารถมารับได้เลยนะ ส่วนในคลิปนี้นะคะ เราก็แจกเป็นตัวกล่องสุ่มเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบใหม่เนาะก็กติกานะคะ ง่ายๆตามเดิมเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กด follow ใน IG นะคะ คอมเมนต์นะคะ คนละ1คอมเมนต์นะคะ อะไรก็ได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เฉพาะคลิปนี้เลยนะคะ อย่าลืมชวนเพื่อนนะคะ มาร่วมเล่นกันด้วยนะ อันนี้จะเป็นแมสนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะ ราคาแพ็คละ 90 บาทนะคะ ตัวนี้มี 50 แผ่นนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ราคาแพ็คละ 45 บาทนะคะ มี 20 แผ่นค่ะ แบบต่อมาค่ะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละ 5 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย เริ่มกันที่แบบแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นซาลาเปานะคะ นี่นะ นี่นะคะ จะเป็นแบบซาลาเปาจุกเหลืองแบบนี้เลยนะคะ เนื้อนิ่มสโลนะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนเนาะบางชิ้นอาจจะมีตำหนิมาจากโรงงานนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นแบบราคาชิ้นละ 5 บาทนะคะ นี่นะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นน้องกระต่ายขาวแบบนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ แบบนี้เลยชิ้นละ 5 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกล้วยนะคะ อันนี้ ตัวนี้ก็ชิ้นละ 5 บาทค่ะ เนื้อดีเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเต้าหู้นะคะ ตัวนี้เต้าหู้ก็จะมีหลายหน้าเลยนะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ เนื้อเหมือนซาลาเปาเลยนะ นี่นะคะ เนื้อดีมากเลยตัวนี้ชิ้นละ5 บาทค่ะ นี่นะคะคร่าวๆจะประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นบันอิโมจินะคะ ตัวนี้มีหลายหน้าเลยนะ ตัวนี้เนื้อดีด้วยนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ชิ้นละ 5 บาทเหมือนกันค่ะ แบบต่อมานะคะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละ 7 บาทนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ อันนี้จะเป็นตัวกระต่ายนะคะ นี่นะ จะเป็นตัวกระต่ายมงกุฎทองนะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ เนื้อดีนะคะ เนื้อนิ่มสโลนะคะ ตัวนี้ชิ้นละ 7 บาทนะ นี่นะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะนี้จะเป็นแบบแมวนั่งนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เนื้อนิ่มสโลนะคะ นี่นะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ชิ้นละ7บาทนะคะ นี่เนาะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะจะเป็นตัวนี้นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ7บาทเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะ ชิ้นใหญ่นะคะ นี่นะใหญ่มากเลย เนื้อดีด้วยนะคะ แบบต่อมาเลยนะ อันนี้จะเป็นตัวเฟรนช์ฟรายนะคะ จะเป็นแบบหน้าอีโมจิแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ นี่นะคะ นี่นะคะ สีข้าวจะมีสีตามนี้เลย เป็นสีส้ม สีเขียว แล้วก็สีแดงนะคะ จะมีเป็นตัวเวนเจอร์นะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวแรกนะคะ จะเป็นลายนี้เลยนะ นี่นะคะ จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่นะ ลายแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ ลายนี้เนาะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ7บาทนะคะ นี่นะ แบบต่อมาค่ะนี้ก็จะเป็นตัวกระต่ายนะคะ นี่นะ จะเป็นกระต่ายขาวแบบนี้เลย เนื้อนิ่มสโลว์นะคะ ตัวนี้ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย ตัวนี้ราคาชิ้นละ7บาทเหมือนกันนะ นี่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแมวแอนิมอลนะคะ นี่นะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะออกเป็นสีมุกๆด้วยนะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ7บาทค่ะ เนื้อดีมากเลยนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหัวโดเรมอนนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะออกเป็นสีมุกด้วยนะคะ นี่นะ เนื้อดีนะคะ เนื้อนิ่มสโลว์นะคะ ตัวนี้ ราคาเท่ากันค่ะ ชิ้นละ7บาทเนาะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นตัว แมวยูนิคอร์นนะคะ นี่นะ ตัวนี้มี2สีนะคะ ก็จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีส้มนะ เนื้อดีนะคะ เนื้อดีมากๆเลยตัวนี้ งานดีด้วยนะ เนื้อนิ่มสโลว์นะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ7บาทค่ะ อันนี้นะคะเป็นตัวขนมปังนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ7บาทเหมือนกันนะคะ ขนมปังมีเข้ามาเยอะมากเลยนะ ตัวนี้เนื้อดีนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะ แบบต่อมาค่ะนี้นะคะ จะเป็นสกุชี่นะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นสกุชี่ปากกานะคะ นี่นะ จะมีแถมตัวปากกาให้ด้วยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ อันนี้ก็สามารถใส่ปากกาได้นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็เนื้อนิ่มสโลว์มากๆเลยนะตัวนี้ นี่นะคะ นี่นะ จะเป็นสกุชชี่ปากกาแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็ราคานะคะชิ้นละ12 บาทนะคะนี่นะ ลายแรกค่ะจะเป็นลายหมูนะคะ มีเป็นตัวกระต่ายนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวแครอทค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ12 บาท แบบต่อมาค่ะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกตัวนี้ก็จะเป็น คัพเค้กนะคะ เป็นคัพเค้กสายรุ้งแบบนี้เนาะ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ แบบต่อมานะ อันนี้จะเป็นตัวแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เนื้อดีมากๆนี่นะ จะเป็นเนื้อมันเงาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นหน้านะคะ หน้าก็จะมีหน้านี้นะ มีเป็นหน้านี้นะคะ นี่เป็นตัวอย่างเนาะ แล้วก็จะมีเป็นหน้านี้ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นฮอทดอกนะคะ นี่นะ ตัวนี้เนื้อจะเป็นเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลยนะคะ เนื้อนิ่ม slow มากๆเลย ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด3หน้านะคะ ตามนี้เลย น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ10 บาทค่ะ นี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนะ เนื้อดีค่ะ เป็นเนื้อมันเงาด้วย แล้วก็แบบต่อมาค่ะนี้จะเป็นฮอทดอกนะคะ จะเป็นตัวฮอทดอกแบบนี้นะ10 บาทค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นเค้กค่ะ จะมีเป็นสีชมพูเข้มนะคะ มีเป็นสีเหลืองนะ แล้วก็เป็นสีชมพูนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวด้วย นี่นะคะ10 บาทนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ นี่นะ10 บาทเหมือนกันนะคะ พวกนี้จะราคา10 บาทหมดเลย มีเป็นตัวเฟรนช์ฟรายนะคะนี่นะ เป็นไนโมจินะคะ ตัวนี้จะเหลือสีเดียวแล้วนะ เป็นสีเขียวนะคะตัวนี้ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นตัวคัพเค้กนะคะ ก็จะมีเป็นนี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ มีเป็นสีชมพูแบบนี้นะ แล้วก็นี้จะเป็นสีม่วงค่ะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ10 บาทนะ แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะก็จะมีเป็นประมาณนี้เนาะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ ชิ้นละ10 บาทค่ะ มีเป็นพิซซ่าด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้นะ ตัวนี้10 บาทค่ะนี่นะ เนื้อดีเหมือนกันนะคะ เนื้อมันเงาค่ะ อันนี้นะคะเป็นตัวแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด3สีนะ จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ มีเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ สีน้ำตาลแบบนี้นะ เนื้อดีนะคะ ตัวนี้เนื้อมันเงาเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ 10 บาท เป็นตัวพิซซ่าแบบนี้นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ10 บาทเหมือนกัน มีทั้งหมด3สีนะคะ จะมีเป็นสีม่วง มีเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีเหลืองค่ะ ประมาณนี้เลยนะ อันนี้นะคะเป็นตัวถ้วยไอติมนะคะ นี่นะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ ตัวนี้ก็จะมี3สีค่ะ จะมีเป็นสีส้มนะคะ มีเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็เป็นสีม่วงแบบนี้เลย ลายน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็เนื้อดีมากๆเลยตัวนี้ 10 บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวการ์ตูนในห่วงยางนะคะ นี่นะ จะเป็นเด็กผู้หญิงในห่วงยางแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ลายแรกค่ะ จะเป็นลายนี้นะ มีเป็นลายนี้ค่ะ ลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ10 บาทค่ะ เนื้อดีนะคะ แล้วก็งานดีด้วย เนื้อมันเงานะคะ ตัวนี้ แล้วก็นี้ค่ะจะเป็นตัวมิกกี้เมาส์นะคะ เป็นแบบสีชมพูเนาะ ตัวนี้จะออกเป็นสีมุกด้วยนะคะ นี่นะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นไอติมค่ะ เป็นไอติมโคนแบบนี้นะคะ ชิ้นละ10 บาทนะ นี่นะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเด็กผู้หญิงนะคะ นี่นะ อันนี้จะมีเป็นลายแรกค่ะ จะเป็นลายนี้เนาะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็มีเป็นลายนี้นะคะ แบบต่อมานะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ12 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบมีแพ็กเกจนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นไอติมนะคะ และได้จะเป็นลายนี้เลย มีมาทั้งหมด3ลายนะคะ ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ ชิ้นละ12 บาท อันนี้ก็จะเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะจะมีลายภาพตามนี้เนาะ นี่ค่ะ เนื้อดีด้วยนะ ก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ มีเป็นลายนี้นะ แล้วก็ลายนี้นะคะ นี่นะคะ 10 บาทค่ะ 12 บาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมา อันนี้เป็นตัวสุนัขจิ้งจอกจะมีทั้งหมด3สี มีเป็นสีรุ้ง สีส้ม แล้วก็สีชมพูนะคะ นี่เนาะ แล้วก็นี้นะคะ จะเป็นโดนัทนะคะ จะมี ตัวนี้ก็จะเป็นแบบมีแพ็กเกจ อันนี้คือมีแพ็กเกจทุกตัวเลยนะคะ ทั้งหมด4แบบเนาะ อันนี้จะเป็นโดนัทนะคะ นี่นะ เนื้อนิ่มสโลว์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีลายแรกเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ แบบนี้เลยแล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ อันนี้ราคาชิ้นละ 12 บาท แบบต่อมานะคะนี่ก็จะเป็น 12 บาทเหมือนกันนะคะ จะมีเป็นตัวนี้นะคะนี่นะ ตัวนี้ก็จะมี ลายแรกเป็นลายนี้ค่ะ ลายที่2นะ ขนาดใหญ่นะคะนี่นะใหญ่กว่ามืออีกนะ ใหญ่กว่ามือนะคะ แล้วก็เนื้อดีด้วยตัวนี้ 12 บาทเนาะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะจะเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็เนื้อดีนะ นี่นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 12 บาทค่ะ อันนี้นะคะเป็นโดนัทนะคะ ก็อันนี้จะเป็นโดนัทมิกกี้เมาส์นะคะ เป็นไส้โมจิ จะมีเป็นสีชมพูค่ะ สีส้มแล้วก็สีเหลืองนะ ตัวนี้ เนื้อดีนะคะ เนื้อนิ่ม slow เลยนะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 12 บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีมุกด้วยนะคะ เป็นแบบนี้เลยเนาะ 12 บาทนะคะ เนื้อดีนะคะ ตัวนี้ มี 3 สีค่ะ อันนี้นะคะเป็นโดเรมอนนะคะ นี้ก็ราคาชิ้นละ 12 บาทนะ แล้วก็จะมีเป็นตัวมิกกี้เมาส์นะคะ ตัวนี้ก็ 12 บาทค่ะ เป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวคิตตี้สีเหลืองนะคะ ตัวนี้ก็ 12 บาทนะคะ นี่นะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละ 15 บาทนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกนะ จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 15 บาทค่ะ แบบต่อมานี้จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ นี่นะ เป็นเฟรนช์ฟราย LL นะคะ จะมีเป็นสีเขียวนะคะ มีเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีเป็นสีฟ้านะ นี่นะคะ 15 บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมา จะเป็นผลไม้ผ่าครึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น ลายแรกค่ะ เป็นลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะ มีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็ลายนี้นะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย เนื้อดีนะคะ ตัวนี้ 15 บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ นี้ก็จะเป็นพิซซ่านะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีม่วงนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 15 บาท แบบต่อมานี้จะเป็นตัวฮอทดอกนะคะ ตัวนี้ก็ลายแรกค่ะจะเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นลายนี้เนาะ นี่นะคะ 15 บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นนางเงือกนะคะ ราคาชิ้นละ 15 บาทเหมือนกัน อันนี้ก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็มีเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ สีนี้นะคะ เป็นสีฟ้าแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีเป็นสีส้ม สีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ แต่มีสีนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนางเงือกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ 15 บาทเหมือนกันนะ นี่นะคะ อันนี้นะคะเป็นไอติมนะคะ ราคาชิ้นละ 15 บาทนะ เหลือมาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นตัว LL อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 15 บาท จะมีเป็นลายแรกค่ะ เป็นลายนี้เลย แล้วก็เป็นลายนี้นะคะ นี่นะ เป็นลายนี้ค่ะ เนื้อนิ่มสโลว์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ เป็นตัว LL นะคะ น่ารักมากเลยนะตัวนี้ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 15 บาทนะคะ เพิ่มเติมนะคะนี้มีเป็นยูนิคอร์นนะคะ นี่นะราคาชิ้นละ 12 บาท ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีตามนี้เลยนะคะ มีทั้งหมด4สีนะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็งานดีด้วยนะตัวนี้ นี่นะคะ มีทั้งหมด4สีตามนี้เลยสีสีสีลายเนาะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 12 บาทค่ะ อันนี้ชิ้นละ 15 บาท ตัวนี้เป็นหางป๊อปคอร์นนะคะ มี ball chain ด้วยนะ ตัวนี้ 15 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะ ประมาณนี้เลย แบบต่อมาค่ะ เป็นแบบราคาชิ้นละ 25 บาทนะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กกุหลาบนะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ 25 เนาะ แล้วก็จะมีเป็นตัวยูนิคอร์นนะคะ สีแรกจะเป็นสีนี้เลย มีเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นสีนี้ค่ะ 25 นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีนี้แล้วก็ลายนี้ด้วยนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะมีลายแบบน่ารักมากเลยนะคะ จะเป็นลายแบบนี้เลย นี่นะคะ ตัวนี้ก็ 25 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นถั่วนะคะ นี่นะจะมีแพ็กเกจด้วยนะคะ เนื้อนิ่มสโลว์มากๆเลยนะ ตัวนี้กลิ่นหอมด้วยนะคะ อันนี้งานขายของแท้เลยนะ อันนี้คือเป็นงานของแท้เลยนะคะ นี่นะ เนื้อดีมากๆเลยตัวนี้ เป็นถั่วนะคะ ราคาชิ้นละ 30 บาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมานี้จะเป็นตัว ไอติมนะคะนี่นะเป็นไอติมมาเฟนนะคะ นี่ก็ราคาชิ้นละ30 บาทนะคะเนื้อดีมากๆเลยนะ อันนี้ก็คือเนื้อดีนะคะแล้วก็งานดีด้วย นี่นะคะงานคล้ายของแท้เลยนะตัวนี้ แล้วก็แบบต่อมาค่ะอันนี้จะเป็นตัวแพนกวินนะคะอันนี้ราคาชิ้นละ25นะ นี่นะคะราคา25 บาทนะคะเนื้อดีด้วยนะ มีเข้ามาเยอะนะคะล็อตนี้นะเนื้อดีมากๆเลย ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหอยนะคะนี่นะเป็นแบบราคาชิ้นละ25 บาทนะคะ เนื้อดีนะคะตัวนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะ ตัวนี้ก็25 บาทค่ะ แบบต่อมาจะเป็นแบบราคาชิ้นละ35นะคะนี้จะเป็นแกะกาแล็กซี่นะคะนี่นะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะอันนี้ราคาชิ้นละ35 บาทนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะแล้วก็แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นตัวรถนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคา35 บาทนะคะ เนื้อดีนะคะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ แบบต่อมานะคะจะเป็นตัวคิตตี้นะคะนี่นะ แบบนี้เลยนะคะ35 บาทนะคะแล้วก็ อันนี้จะเป็นตัวสตรอเบอรี่นะคะ นี่ก็เนื้อดีเหมือนกันค่ะราคา35 บาท แบบต่อมานี้จะเป็นตัวนี้เลยนะคะนี่นะ เนื้อดีนะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ35เหมือนกัน แบบต่อมาค่ะอันนี้จะเป็นตัว ไอติมนะคะ เป็นไอติมโคนแบบนี้เลยนะคะเนื้อดีนะคะ นี่นะเป็นโคนแบบนี้เลยมีทั้งหมด3ลูกเนาะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ35ค่ะ แบบต่อมานี้จะเป็น แมวถือหัวใจนะคะ35 บาทเหมือนกันนะคะตัวนี้เนื้อดีนะคะ นิ่มนะคะแล้วก็มีความสโลว์ด้วยนะ อันนี้จะเป็นฟันกาแล็กซี่ค่ะ นี่ก็35 บาทนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ งานดีด้วยนะคะตัวนี้ แล้วก็แบบต่อมานะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ40 บาทค่ะนี้ก็จะเป็นตัวอุนจินะคะนี่นะ อันนี้เป็นอุนจิชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะใหญ่กว่ามืออีกนะตัวนี้ เนื้อดีด้วยนะคะ เหลือมาเยอะแล้วนะตัวนี้เนื้อดีแล้วก็ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะตัวนี้40 บาทค่ะอันนี้นะคะเป็นตัวยีราฟนะคะนี่นะ งานดีมากๆเลยนะตัวนี้ราคาชิ้นละ40 บาทนะคะแล้วก็แบบต่อมาอันนี้จะเป็นหมีพีเคค่ะ อันนี้ก็40 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นมัชเมลโล่นะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด3สีนะคะอันนี้เป็นแบบเปลี่ยนสีได้นะก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนตามอุณหภูมิเนาะ ตัวนี้สีเดิมนะคะ จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ ถ้าเปลี่ยนสีก็จะออกเป็นสีส้มสีพีชเนาะ อันนี้จะเป็นสีเดิมเป็นสีขาวนะคะ นี่ถ้าเปลี่ยนสีก็จะเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นสีชมพู ถ้าเปลี่ยนสีก็ออกเป็นสีม่วงนะคะ ประมาณนี้เลย 40 บาทนะคะ แล้วก็แบบต่อมา จะเป็นตัว มังกรนะคะ นี่นะ เป็นสีพาสเทลแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ 40 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ นี้จะเป็นแบบราคาชิ้นละ 50 บาทนะ จะเป็นตัวสกุชชี่นะคะ นี่นะ เป็นของแท้แบบนี้เลย นี่นะคะ จะเป็นแบบมีแพ็กเกจด้วยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 50 บาทนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ นี่นะ นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นสกุชชี่นะคะ อันนี้มี2สีค่ะ จะมีเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 50 แบบต่อมานี้เป็นเมลอนนะคะ นี่นะ เป็นเมลอนบันแบบนี้ ตัวนี้งานดีนะคะ แล้วก็เนื้อดีมากๆเลย อันนี้จะราคาชิ้นละ 50 บาทเหมือนกันค่ะ เป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เนื้อดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังเนาะ 50 นะคะ แล้วก็แบบต่อมานี้จะเป็นตัวสกุชชี่ของแท้เหมือนกันนะคะ เป็นแบบแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เนื้อดีนะคะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละ 50 บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะนี้ก็จะเป็นแพนด้านะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ราคา 50 บาทนะคะ จะเป็นแบบราคาเซลล์เนาะ ตัวนี้นะคะจะมีตำหนินะคะ เป็นแบบแตกๆตรงหน้านะ นี่นะคะ จะมีตำหนินะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นของแท้นะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่ด้วยนะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 50 บาทค่ะ นี่นะคะ จะมีตำหนิด้วยนะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ นี้จะเป็นสกุชชี่ตัวนี้นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็เป็นของแท้เหมือนกันนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็จะมีตำหนินะคะ จะเป็นตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 50 บาทนะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ เป็นของแท้นะคะ แล้วก็แบบต่อมานี้จะเป็นสกุชชี่นะคะ เป็นหมาชวานะคะ ไม่ใช่ตัวหมาชวานะ อันนี้จะเป็นมาการองนะคะ เป็นแบรนด์ของชวาค่ะ นี่นะ ตัวนี้ก็อาจจะมีตำหนินะคะ นี่นะ มาจากตรงนี้เลย เป็นพวกตรงสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะคะ แต่เนื้อดีมากๆเลยนะคะ เนื้อนิ่มมากๆเลยเอาบีบเล่นได้นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ50 บาทนะคะ นี่นะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ อันนี้เป็นตัวซาลาเปานะคะ นี่นะนี่นะ ตัวนี้นะคะเป็นของแท้นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ข้างในก็จะมีบอเชนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแท็กให้ครบแล้วนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้มีมา2สีค่ะ ก็จะมีเป็นสีขาวนะคะ เนื้อดีนะ แล้วก็นี้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะราคาชิ้นละ70 บาทนะคะ นี่นะจะเป็นซาลาเปานะคะ เป็นมินิมันจูนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสกุชี่แท็กนะคะ เป็นของ Cafe DN นะคะ ตัวนี้ นี่นะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ80 บาทนะคะ จะมีเป็นลายเส้นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ เป็นแท็กแบบนี้เลย อันนี้ก็ราคาชิ้นละ80 บาทค่ะ ตามนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นสกุชี่นะคะนี่นะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ50 บาทเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ไม่โทษทีนะคะ อันนี้ไม่ใช่ราคา50 บาทนะ ตัวนี้จะราคา120 บาทนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ จะเนื้อดีมากๆเลยนะคะ นี่นะ อันนี้ก็อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ นี่นะ ประมาณแบบนี้นะคะ แต่เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยนะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย120 บาทค่ะ อันนี้นะคะเป็นสกุชี่หมาเฟนนะคะ นี่นะ เป็นของแบรนด์ชวาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ80 บาทนะ ก็จะมีเป็นตัวสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ มีบอลเชนให้ทุกชิ้นนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นตัวสีเทาแบบนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็มีสีนี้เลยค่ะ นี่นะ มีบอลเชนให้นะคะ เนื้อดีทุกชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะราคาชิ้นละ80 บาทนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพายชวานะคะ นี่นะ ตัวกล่องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เป็นแบบประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะราคาชิ้นละ130 บาทนะคะ นี่นะ โทษทีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะ ตัวนี้มีเข้ามาเยอะด้วยนะล็อตนี้นะคะ งานดีด้วยนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ บางชิ้นอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ นี่นะ จะเป็นแตกแบบนี้นะคะ หรือไม่บางชิ้นอาจจะไม่มีนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ งานดีมากๆเลย นี่นะ ตัวนี้เป็นแบบชิ้นแยกนะคะ ตัวนี้ชิ้นแยกสามารถห้อยกระเป๋าก็ได้นะคะ นี่นะคะ จะมีบอลเชนให้แบบนี้เลยนะ ตัวนี้ราคา130 บาทค่ะ นี่นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ จะประมาณนี้เลยนะ ก็สำหรับใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ตามไอไลน์ของทางร้านเลยนะคะ แคปรูปมาสั่งได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะของคร่าวๆเนาะก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมร่วมเล่นตามกติกากันด้วยนะคะ ง่ายๆตามเดิมเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กด follow ใน IG นะคะ คอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์นะคะ อะไรก็ได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลยนะ เฉพาะคลิปนี้เลยนะคะ อันนี้ก็อย่าลืมชวนเพื่อนนะคะ มาร่วมเล่นกันด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า